สวัสดีจ้า มาทาทำอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ตอนแรกก็ผัดเครื่องแกงก่อนเลย นี่นะคะ เครื่องแกงสุกแล้วหอมแล้ว เราก็ใส่ไก่ลงไปจ้า ผัดไก่นะจ๊ะ ผัดไก่นะจ๊ะ ผัดไก่ให้สุกจ้ะ เติมน้ำจักหน่อยนะจ๊ะ เฮ็ดอ่อมน้ำออเจาะแอะแจะจ้า เสร็จแล้วนะคะ นี่ไก่สุก เฮาสิใส่หน่อไม้ส้มลงไปนะคะ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปจ้ะ นี่ละ นี่ละของแซ่บอีสานเลย ขาดบ่ได้ แต่ว่าอ่อมทางอุดรบ่ใส่ปลาแดกเด้อจ้า อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนี่ย ผัดมันไปก่อนนะคะ นี่ ปรุงรสบ่ได้หลาย เนี่ย มีหยังหลายจ้ะ น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ผงนัวค่ะ นี่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะ ผู้ใดบ่ใส่บ่แซ่บจ้า นี่ล่ะจ้ะ ใส่ลงไป นี่จ้ะ เข้าน้ำเข้าเนื้อเรียบร้อยแล้ว ขาดบ่ได้เลยค่ะ อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มเฮาคือ ผักอีตู่กับต้นหอมจ้า หว่านลงไปจ้าบัดนี้ โอ้ย แล้วแล้วบัดนี้ ข้าวเหนียวอยู่ไสล่ะจ้าบัดนี้พี่น้อง เสร็จแล้วจ้าบัดนี้จ้า เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพู้นน่ะ ฮ้อนหุยหุยอยู่ ซดน้ำโหกๆ เลยก็ได้เด้อจ้าเด้อ คันผู้ใดมักซดน้ำก็ใส่น้ำหลายแหน่ นี่จ้า เสร็จแล้วร้อนๆ เลย มาจ้าบัดนี้มากินนำกัน นี่ ระหว่างเฮ็ดแนวกินเสียงนกก็สิฮ้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแหน่จ้า เสียงนกเฮาเอง นี่ ฮ้อนๆ เดือดๆ เลย เฮ็ดง่ายๆ จ้ะพี่น้องจ้า เสร็จแล้ว อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ ไปกินกันเลยจ้า